เมนูแปลกแต่แดกได้จ้าพี่น้องจ้า ตำเห็ดเผาะจ้าพี่น้อง โอ้ย เทื่อแรกของสาวปลาคือกันจ้า อีกแล้ว แซ่บอีกแล้วจ้าพี่น้องจ้า มา มา ตำเห็ดเผาะใส่น้ำอ๊อเจาะ มา สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนจ้า มาจ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้มาพ้อกับช่องสาวปลาพากินอีกแล้วจ้า มามื้อนี้สาวปลาสิพามากินเมนูแปลกแต่แดกได้จ้าพี่น้องจ้า ตำเห็ดเผาะจ้าพี่น้อง โอ้ย เทื่อแรกของสาวปลาคือกันจ้า ผักกะบ่หลายเด้อจ้าพี่น้องมื้อนี้ ปาด ตำเห็ดเผาะ เห็นอ้ายบ่าวแดงลาวตำ คิดอยากลอง โอ้ย แมงวันพี่น้อง มา แซ่บอีกแล้ว แซ่บอีกแล้วจ้าพี่น้องจ้า มา มา นี่คือเห็ดเผาะอ่อน ปะ เข้าท่าพี่น้อง มา เลยสิเด่นใส่ตา อันนี้เห็ดเผาะอีแม่ลาวนึ่งใส่ตู้ไว้ให้ เพราะว่าช่วงสาวปลาลงเมือนั่นก็เริ่มสิแก่แหน่แล้วเนาะจ้ะ แซ่บ แซ่บกว่าแกง บ่แม่น แซ่บคนละแบบกันพี่น้อง ตำเห็ดเผาะใส่น้ำอ๊อเจาะ ยากแต่นำผมเนาะพี่น้อง ดอกเมื่อกี้แก่ ถ้าดอกแก่มันสิเป็นหยาบๆ เนาะพี่น้องเนาะ เผ็ดอยู่ตัวนี้ ใส่เทื่อละ 10 ดอก ดอกส่ำน้องเปียโนเนี่ย เลิศพี่น้อง อู้ เผ็ดพี่น้อง เผ็ด ใส่บักพริกสิมันจัก 40 หน่วยเนี่ย วางยาเจ้าของ เป็นหวัดอีกอะพี่น้อง ว่าจะกินส่วงๆ กำบักพริกใส่ว่าซั่น เทิงขี้มูกไปเนี่ย โอ้ย บ้า พี่น้อง ของแท้ แซ่บ แซ่บอีหลี อย่าให้สาวปลาตั๋วเด้อจ้ะพี่น้อง ผู้ใดบ่คันเคยกินต้องไปลองจ้ะ สาวปลาก็เคยเห็นเพิ่นกินในคลิปเนาะจ้ะ บักหลาย เอ้า ต้องบ่ให้คนตั๋วว่าซั่นว่า สาวปลาก็เลยมาลองเอง ป๊าด แซ่บอีหลี แซ่บพออยากมุดขี้ดิน ย้านแม่เจ้าธรณีเพิ่นขึ้นมากินนำพุ้นล่ะจ้ะพี่น้องจ้ะ เอาล่ะจ้ะพี่น้องจ้ะ มื้อนี้สาวปลาก็ขอลาไปก่อน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ช่องยูทูบ ช่องเฟซบุ๊ก ช่องติ๊กต็อก สาวปลาพากินแหน่เด้อจ้า สวัสดีจ้า